หนอนนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูทำให้ดูนะคะ อ่ะหนอนใบชาเดินไปเดินมาอยู่บนยอดชาเขียว หนอนน้อยจะกินอย่างเดียว หนอนน้อยจะกินอย่างเดียว จะกินชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อน จะกินชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อนอ่ะเดี๋ยวเร็วไปนะคะเมื่อกี้บอกว่าเร็วไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้าๆนะคะ จะเป็นค่อยๆไต่ไปทีละนิ้วนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะไต่ให้ดูก่อน เอาเอาขึ้นสูงๆอ่ะเริ่มจากข้างขวานะคะ ไต่ขึ้นก่อน หนอนใบชาเดินไปเดินมาอยู่บนยอดชาเขียว หนอนน้อยจะกินอย่างเดียว หนอนน้อยจะกินอย่างเดียว จะกินชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อน จะกินชาเขียวยอดอ่อนยอดอ่อน ได้ไหมคะ อ่ะมีหนอนมีหนอนอ่าโรงเรียนไหนอยากขึ้นมาทำให้เพื่อนๆดูไหมคะ
เอาบ้านไหนครับบ้านไหน <laughs> บ้านไหนครับมาตะกี้นี่
อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จบการเบนยิมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวหนองพระพาจะขึ้นมาเบนยิมอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงบ่ายนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือให้น้องพับพาหน่อยครับอ่ายอดเยี่ยมกระเทียม ดองนะครับ